สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวครับการ์ดที่มีชื่อว่าเลน่าชุดว่ายน้ำครับสืบเนื่องมาจากในอีเวนต์การ์ดตัวละครเลหลังนี้นะครับอ่าเขานำการ์ดตัวละครต่างๆครับมาให้เราตามหาอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเลน่าชุดว่ายน้ำครับ ซึ่งใช้สมุดแค่ใบเดียวเองครับอ่าหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะว่ามันใช้วัตถุดิบน้อยมัน เป็นการ์ด อ่าลำดับสุดท้ายมันจะกากไหมอ่ามันพอเล่นได้ไหมอ่าหลายคนอาจจะปิดมันมาเนาะสำหรับการ์ดเลน่าชุดว่ายน้ำครับ ผมขอบอกเลยนะครับว่าการ์ดใบนี้นี่เป็นการ์ดที่ค่อนข้างเกรียนอยู่นะเออมันเกรียนยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูอ่า skill ความสามารถของการ์ดใบนี้กันก่อนนะครับ skill ที่หนึ่งครับก็คือเมื่อตกก่อสร้างอัปเกรดแลนด์มาร์คของฉันโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สร้างหลุมดำและติดตั้งฟองสบู่ที่หลุมขาวอันนี้ก็จะเป็นถุงมือไททันครับ สำหรับ skill ที่สองครับก็คือเมื่อมาตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ่าย marble เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าผ่านทางพื้นฐานและสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามมาหนึ่งคนครับเมื่อไม่ออกมันจะบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้มันจะเป็นบัตรเชิญ Home Party ครับ skill ต่อมาครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์คหรืออัปเกรดแลนด์มาร์คโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นโดนก๊อปปี้ครับอ่าอย่างน้อยมันก็กันวิกให้เราเนาะ อ่า สำหรับเซตจี้เครื่องรางที่ผมจัดมาในวันนี้ครับอ่าอย่างแรกเลยก็จะเป็นหมวกไทเทเนียมครับถ้าใครไม่มีหมวกไทเทเนียมก็ใส่หมวกกำแพงเหล็กมาก็ได้ครับมันก็ skill คล้ายๆกันเนาะอ่ามีดีกว่าก็แค่กันดักครับ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ทาโร่ Dark Bear ครับอันนี้เอาไว้เพิ่มเมืองแพงครับอ่าแล้วก็มี skill กันวิกมีตัดเอฟเฟกต์ผลกระทบแล้วก็ทำลายเมืองมาให้เราเลือกด้วยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นตำราจอมโจรครับอันนี้มันจะ combo กับแปนยานเนาะ อ่าต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์เลียนแบบเรืออวกาศหรือว่าแปนยานนั่นเองครับอ่าอันนี้มันจะ combo กับตำราจอมโจรครับ เมื่อแปนยานเราออกครับอ่าเราก็จะเด้งดึงลงมาแล้วก็ตำราจอมโจรออกปุ๊บนี่เรามีสิทธิ์ warp ไปหาฝ่ายตรงข้ามแล้วก็วางหลุมดำไปที่อ่าฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่ครับแล้วก็ ตกหลุมดำของเราเองครับแล้วก็ ใช้ skill ในการ บัตรเชิญ Home Party ครับเรียกฝ่ายตรงข้ามเข้ามาครับนี่คือความ combo ของอ่าตำราจอมโจรกับแปนยานเนาะ โอเคครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมแรกเลยก็แล้วกันเนาะหาว่ามันจะโหดสักแค่ไหนครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สำหรับในตานี้ครับเราก็มาเจอกับการ์ดชีเอลครับอ่าซึ่งเป็นการ์ดตัวละครที่ทางเกมเขานำมาเลยหลังในอีเวนต์นี้เช่นกันเนาะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตครับไปส่องเซตจี้เครื่องรางที่เขานำมาก่อนนะเออว่าเขาพกอะไรมาโอ้โหมีหมวกป้องกันแล้วก็มีกับดัก spy ด้วยครับ
สิบ
เออมียกเว้นข้ามทางสองครั้งครับโอ้โหเห็นไหมครับตอนนี้โดนก๊อปปี้เราออกแล้วครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกไปหนึ่ง land แล้วครับอ่าแล้วก็ข้อดีของอ่าคนที่ไม่มีจี้พวกกันวิกนะครับอ่า เล่นการ์ดตัวนี้ก็ถือว่า มีโดนก๊อปปี้กันวิกมาให้เราด้วยเนาะอ่า แต่ว่ามันจะกันคูณห้าไม่ได้นะเออแล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีแปลนที่สร้างแลนด์มาร์คไวๆครับอ่า
สิบสอง
เราก็อาศัยให้ฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็ให้แลนด์มาร์คเราผุดตามครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวผมขอเลือกเอาทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับอ่าผมจะใช้ทำลายการยกเว้นข้ามทางในกับดัก spy เขาให้หมดนะครับผมขออ่าเบิ้ลสองครับ โอ้โหแม่งเบิ้ลสองออกหกครับดีนะไม่ออกสิบ เด้งด้วยเงียบเลยครับขอเบิ้ลสิบสองอีกที เราไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเรามีหมวกไทเทเนียมครับสวยงามครับ เด้งครับ อ่า ขอวางหลุมดำไปที่คุกครับโอ้โหแม่งมีสลับหลุมนี่หว่าลืมไปถอยไปที่สิบ โอเคดีนะไม่เบิ้ลครับ แล้วก็ขอลงไปที่ตรงนี้ก็แล้วกันครับแปนยันดึงโอเค โอ้โหตำราจอมโจรเราไม่ออกเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมขอวางหลุมดำไปที่อ๋อไม่ต้องวางดีกว่าครับเพราะว่าเขามีสลับหลุมลืมไปเหมือนกันครับ เออเกือบไป อ้าวถอยออกจากคุกมาแบบนี้ก็โดนอีกครับ อ่ายังไง จะล้มหรือจะกู้ครับ โอ้โหเขายอมที่จะกู้สู้ต่อครับคนนี้ ยอมใจเขาจริงๆขอทอยไปเบิ้ลสิบสองได้ไหมนี่ โอ้โหดูดิครับทอยเบิ้ลสิบสองออกเบิ้ลสอง
ตาฉันแล้ว
น่าใส่หมวกมานะนี่เออทอยโคตรเน่าเลย ทอยไปที่แปดหรือไม่ก็สิบครับได้หมดโอ้โหดูดิครับ เหมือนไม่ได้ใส่หมวกมาเหมือนมาตัวเปล่าครับดูดิโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น อ่าตอนนี้เขาโดนทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบไปหมดแล้วนะครับ เขาไม่สามารถที่จะ ยกเว้นข้ามทางได้นะครับตอนนี้ ถ้าเขาตกแลนด์มาร์คของเราหรือว่าตกเมืองของเราที่แพงๆหน่อยเขาน่าจะล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับถ้าเขาโดน ตอนนี้เขาวางป้ายจุด stop ดักไว้ที่หน้าผมแล้วนะครับเออผมก็ไม่กลัวหรอกเพราะว่าผมมีหมวกไทเทเนียมครับ หมวกไทเทเนียมนี่สามารถเดินผ่านป้ายของชิเอลได้สบายๆเลยนะครับเราไม่ต้องกลัวเนาะ ยกเว้นว่ามันจะไม่ออกครับถ้ามันไม่ออกจริงๆนี่ก็โดนมันเล่นงานเหมือนกันแหละเออ <laughs> ยังไงครับวางไปเลย โอเคมา เดี๋ยวผมขอเบิ้ลสองสี่ครับสวยงามครับ
สอง
เห็นไหมครับอ่ะเดินผ่านแบบสบายๆครับเราไม่ต้องกังวลใจว่าเราจะโดนดักครับ อ่า
สร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้ตรงไหนดี วางไว้ที่เขามีสลับหลุมนี่หว่าครับเออก็ลืมไปฮะวางไว้ที่คุกก็แล้วกันเนาะเผื่อสลับหลุมเขาไม่ออกอ้าวเห็นไหมครับสลับหลุมไม่ออกจริงๆด้วยครับเบิ้ลสองอีกครับแบบนี้รออะไรอ่า เรียกเข้ามาโอเคครับอ่ะ เราไม่ต้องวางหลุมดำนะอ่าเพราะว่าเขามีสลับหลุมอ่าโอ้โหเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีออฟดูดด้วยครับเออ มาเรียกเข้ามา ปราบเรียบร้อยครับโอ้โหคิดดูดีเอาก็แล้วกันเนาะสำหรับใครที่จะหาชิเอลครับ
ยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใคร
สำหรับในตาที่สองนี้ครับเราก็มาเจอกับการ์ดเทอร่าเทพอัคคีครับซึ่งเป็นการ์ดตัวละครที่ก่อสร้างแล้วก็เมืองผุดดีมากครับเออจนน่ารำคาญแล้วก็ได้ warp ด้วย อ่าโอ้โหแม่งมีขโมย buff ด้วยครับมีบัตรเชิญด้วย เออ
สิบ
โอ้โหไม่ปล่อยวิ่งด้วยครับดูดิพอสร้างสองครับไม่ยอมวิ่งด้วยเพราะว่าเขามีแปลนวิ่งสองครั้งนะไอตัวนี้เผื่อใครไม่รู้
สอง
อ่าเป็นแปลน teleport ครับที่อยู่ในตัวของมันเทอร่าเทพอัคคี เมื่อตก landmark หรือว่าเมื่อก่อสร้าง landmark นี่มันมีสิทธิ์ที่จะ warp ไปยังพื้นที่พิเศษได้นะ
ห้า
เพราะฉะนั้นในตัวนี้นี่มันวิกดีมากครับอ่าเราต้องเลือกเอากันวิกไว้ก่อนครับอ่า
ตาฉันแล้ว
ถ้าจะลุ้นให้เมืองผุดนี่บางทีเมืองผุดเราไม่ออกครับ โอเค
สิบสอง
เดี๋ยวผมขอลงพื้นที่ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะอ่าเพื่อลุ้นให้แปลนยานเราออกครับ โอ้โหไม่ออกครับเบิ้ลสอง
ตาฉันแล้ว
สวยงามครับ จังหวะนี้ต้องออกแล้วเหรอครับแปลนยานครับดึงไม่ออกอีกแล้วโอ้โหทอยไปที่เจ็ดก็แล้วกันครับอ่าอันนี้เราจะได้ land หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะว่าเราจะ warp ไปยังพื้นที่สามหลังของเราครับเพื่อสร้าง land
ที่จะย้าย
โอเคตำราจอมโจรออกครับตานี้แต่ว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำเราไม่ออกครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะ warp ไปทำไมครับเออไม่ต้อง warp ดีกว่าถ้าเป็นแบบนี้ ที่จริงแล้วเราสามารถ warp ไปดูดตังฝ่ายตรงข้ามเล่นๆได้นะเมื่อกี้เออแถมยังได้ลุ้นการ์ดดวงตัดน้ำตัดไฟแล้วก็ยึดพื้นที่ได้อีกครับจากตำราจอมโจร
สิบสอง
โอเค skill เมืองผุดโดนก๊อปปี้ที่อยู่ในตัวของเลน่าชุดว่ายน้ำนี่
สร้างแลนด์มาร์ค
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับออกค่อนข้างดีอยู่นะผมว่า ฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark ทีไรครับผุดตามทุกทีเลยครับโอ้โหถ้าผมเป็นฝ่ายตรงข้ามนี่ผมก็หัวร้อนเหมือนกันนะ
สิบสอง
เออ ผุดแล้วผุดอีกครับเห็นไหมผุดเรื่อยๆอ่าไม่ใช่
สร้างแลนด์มาร์ค
land ผมนี่หว่าครับ land เขาโอ้โห โอเค วางไปเลยครับหลุมดำตามสบายเลยเพราะว่าผมก็มีสร้างหลุมดำเหมือนกันเราไม่ต้องกลัวครับ เอาดิเอาดิจะ warp ไปไหนก็ warp อ่า เขา warp ไปทำไมวะตรงนั้น อ๋อลุ้นวิ่งนี่หว่าครับจะสร้าง land นี่หว่า เพราะว่าอยู่ไปลงทำไมตรงนั้น เพราะว่าไอ้ตัวนี้นี่มันยังไม่ได้ปล่อยแปลนวิ่งของมันนะครับยังเหลือครบสองครั้งอยู่ โอ้โหแม่งทอยมาตัดเมืองผมว่ะดูดิ เออ
เจ๋งอ่ะ
โอเคตอนนี้ กันตายเขาหมดไปแล้วนะครับ
พื้นที่ถูกยึด
แต่มันยังมีขโมยบัฟอ่ะตัวนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
วางเลยครับหลุมดำไม่ต้องลังเลใจวางไปเลย โอเค โอ้โหมันยังได้ warp อีกว่ะ มันยังได้ warp อีกดูดิ อ้าวจะไปตรงไหนครับจะไปตรงไหนจะไปพื้นที่ว่างหรือเปล่าครับ ยังไง ถ้าไปโดนขังนะจะบอกให้ อ้าวแบบนี้ก็โดนขังนี่ครับ
ตาฉันแล้ว
อ่าขังไปหนึ่ง step ผมขอทอยไปที่เบิ้ลสิบสองแล้วกันเนาะอ่าเพื่อลุ้นให้หลุมดำออกแล้วก็ทำการช้อนเขานะครับ โอ้โหแม่งทอยไม่ได้เลยว่ะ เออขอเป็นยันออกครับดึงสวยงามครับอ่าหลุมดำครับหลุมดำโอเคแล้วก็ทำการช้อนใต้คุกเขานะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มามาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ ตัดการ์ด สวยงามครับ ยังไงโอ้โหยังจะกู้สู้ต่อว่ะเออ
ยอด
ยอมใจเขาจริงๆว่ะคนนี้
ยอด มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ในตาสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะเราก็มาเจอกับการ์ด
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
วาเลนไทน์นาโอมิครับ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ดีเหมือนกันแหละที่ผมไม่ทอยคนที่สองครับถ้าทอยเป็นคนแรกนี่อาจจะโดนเขาเล่นงานได้นะ โอ้โหครบเซตครับมีทั้งดักมีทั้ง dimension มีทั้งดูดหัวมุม เออ
สอง
มีการโจมตีครบเซตเลยไอคนนี้นี่
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเห็นไหม อ่าโดนก๊อปปี้เมืองผุดเราออกครับแลนผุดเราออก อ่าก็ถือว่าการวิกไปในตัว อ่าไม่ออกแล้วยังไงจะเบิ้ลสิบสองไปหรือเปล่าครับ ทอยเบิ้ลสิบสองไม่ได้ครับออกเก้าแทนผมรู้เลย มันน่าจะเบิ้ลสิบสองไปแหละแต่ว่าออกเก้า อ่าผมขอเอาทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบไปแล้วกันนะครับ อ่าเพราะว่าผมวางแผนไปแล้วผมจะทอยเบิ้ลสิบสองครับอ่า โอ้โหอะไรวะ
แปด
หมวกก็ใส่มานะทอยกากมาก
ขอฉันแล้ว
ทอยสีครับ อ่านึกว่าจะทอยไม่ได้อีก
สี่
ผมจะลงไปที่เขาก็แล้วกันเนาะเพื่อขังลุ่มดำเขานะครับ
ที่จะย้ายใช้การป้องกันไหมใช้การไม่นะ
โอ้โหเมืองแพงมากครับการ์ดแตกไปดีแบบนี้ อ่าโอเค
เลือกพื้นที่
ขอวางหลุมดำไว้ที่
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงไหนดี เอาเป็นเกาะก็แล้วกันเนาะอ่าเผื่อเขาหลุดจากฟองออกมาได้เผื่อเขาจะเบิ้ลสิบสองไปอีก ยังไงครับ นาโอมิน่าจะล่วงแล้วล่ะดูจากทรงแล้ว
สอง
ป้าบ jetpack ออกไหม jetpack jetpack ไม่ออกครับยังไงครับจะล้มหรือจะกู้โอ้โหร่วงมาแล้วครับไม่อยู่ต่อแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
หลังจากที่เราไปรับชมคลิปรีวิวการ์ดเลน่าในชุดว่ายน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าบอกตามตรงเลยนะครับว่าการ์ดใบนี้นี่เป็นการ์ดที่ไม่กากนะเออถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ดในลำดับสุดท้ายก็ตามถึงแม้ว่าเขาจะให้หาวัตถุดิบการ์ด S แค่ใบเดียวเพื่อมาแลกการ์ดใบนี้ก็ตามครับอ่ามันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะกากเสมอไปครับอ่า มันก็พอเล่นได้อยู่ในระดับหนึ่งครับ อ่า อ่าสำหรับคลิปนี้คงจะเป็นคำตอบได้ดีนะครับสำหรับคนที่ลังเลใจอยู่นะครับว่าการ์ดใบนี้มันโหดไหมมันเล่นยากไหมมันใช้งานยังไงหรือยังไงอะไรต่างๆครับมันจัดที่ยังไงก็ ดูคลิปผมมาแล้วก็ สามารถจัดเซตได้ตามนี้ได้เลยนะครับอ่า สำหรับใครที่จะสุ่มหาดาร์คซิสสุ่มหาชิเอลสุ่มหาไวนาดีครับก็ขอให้ ผิดอีเวนต์น้อยๆก็แล้วกันเนาะสักห้าร้อยสักพันหนึ่งนะครับไม่เกินนี้นะครับสำหรับใครที่เพชรหมดก่อนครับก็จะเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งท้อครับคุณยังมีกลวยเพชรยังมีรางวัล login อะไรต่างๆครับรางวัล ครอบครัว จนถึงอีเวนต์นี้จนถึงวันอังคารช่วงบ่ายโมงครึ่งครับ ทำไปเรื่อยเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Mangda Channel TV กันด้วยนะครับเป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าการ live stream สดจากช่องของเรานะครับโอเคไปแล้วไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ